ครับผมพี่น้องครับสวัสดีครับทุกทุกท่านกำลังอยู่กับบ่าวมีช่องอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผม ได้รับเกียรติจากน้องเจี๊ยบเนาะพี่น้องเนาะให้มาส่งน้ำหกถุงอยู่ ไก่ตีตีติ้วพี่น้องผมพอดีเพิ่นลงปลาว่าสั้นบ่าวมีก็ถือโอกาสเลยพี่น้องผม ที่ได้คลิปได้เกินเนาะพี่น้องเนาะครับผมพี่น้องครับสวัสดีครับกับบ่าวมี YouTube ช่องอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผมบ่าวมีผ้ามาหยังที่เพิ่นสร้างน้ำพี่น้องผมเพิ่นกิ่งกลางสร้างน้ำไปพุ่นน้องเจี๊ยบเฮาอยู่ทางพุ่นเบื้องหลังบ่าวมีเข้าเจ้าลงปลาพาพี่พาน้องไปเบิ่งจักคลิปแล้วก็สิท้ายทอดสดต่อเลยเนาะพี่น้องเนาะเอาไป นี่ บ่าวมีบอกแล้วใกล้ไกลก็ต้องมาครับเป็นผู้จังหนึ่งมาบ่ถือได้พี่น้องนี่คันคนบ่ลึงบ้านลึงเมือง ประมาณสี่กิโลเมตร ประมาณสี่โลมารถจอดบักหลายพี่น้องไปไปกัน ว่ามันสิมีหยังเกิดขึ้นในเบื้องหน้าของเฮาพี่น้องผม สิมีหยังเกิดขึ้นในเบื้องหน้าของเฮาเนาะครับเนาะน้ำกับสีเฮีย เอา ไปลุย โอ้ยอย่าน้ำเฮียเด้พี่น้องเลยนี่ นี่น้ำ ไก่ไก่บ้ามีบอกแล้วมาส่งพี่น้องผมถ้าถุงเดียวบ้ามียังสิมาส่งอยู่เด้อพี่น้องเด้อ ใส่คือว่าปลาหลายแท้เนาะเสียหำครับ ใครเจ้าคือว่าปลาหลายแท้ ลักมีปลาอยู่โคกอยู่ไห้อยู่หน้าปานนี้บ่เย็น ฮะ ต้องเบิ่งครับผืนเท่าไหร่นี่
สองร้อยสองร้อย
โอ้ยปานได้ฟรีตัวนี้แม่ เอาน้องเกียมมาเอามาเอาน้ำมาเอาน้ำ
เดี๋ยวน้องเอาไปไปเบิ่งเขา
เดี๋ยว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 พาพี่พาน้องไปเบิ่งกัน
เดี๋ยวน้องไป เออไปโหลด
เออก็เอาเด้อ เอาเอาเอาปิดกุญแจแล้วเอานี่แหละครับน้องเกียบเฮาเดี๋ยวไปเบิ่งกัน พาพี่พาน้องไปเบิ่งพี่น้องผมรถจอดบักหลายพื้นละสองร้อยถ้ามีปลามันก็ถือห้วยจอดรถไม่ก่อนแบบนี้เขาจะก็ปล่อยเฮาเท่าเลยเว้ย พาพี่น้องผม เฮ้ยโดนโดนสิพ่อคนลงปลาพี่น้องปีนี้มันแรงหลายเนาะพี่น้องเนาะเสียหำเพิ่นก็เลยจัดลงสาซะเลยพี่น้อง อำเบ้ยคนแม่พี่น้องผมปานแม่งเมาบาทนี่ ปานแม่งเมาครับผมผืนละสองร้อยปานได้ฟรีพุ่นนะคน ผู้มารับปลาไปขายก็มีตัวนี่คันเดาว่าผิดหมานบ่พ่อใหญ่หมานเนาะครับเนาะ โอ้ยบ่เห็นตอนตึกตึกให้เบิ่งกลมๆจักบาทแน่นะพี่น้อง อยู่ทางใด ผืนละสองร้อยว่าสั่นพี่น้อง ปลาป้อยปลาป้อยเป็นล้านล้านตัวว่าสั่นเสียหำว่า มุดฮอกก็ขึ้นพี่น้องผมเป็นจังไดเนาะพี่น้อง เอาเอาห้องอากอากอยู่ทางคุณพี่น้องเป็นหยังระบาดนี่ เฮ้ เอา เดี๋ยวว่ามีสีท้ายทอดสดพี่น้องเดี๋ยวเฮ็ดคลิปไว้สักก่อนจักสิบนาทีละสีท้ายทอดสดเนาะครับเนาะ ขอภาพสวยๆก่อน ให้เพิ่นตึกเฮ้บาทนี้เฮาก็จังจากอำลากันไปแล้วก็ท้ายทอดสดเข้าหมดจี้ปลากันละพี่น้องเอ้ย เฮ้อ กิโลจักบาท นี่ฮ้อนๆจังสิต้องเล่นน้ำพี่น้องนี่เพิ่นเฮ็ดถูกต้องแล้วมีปิงบ่ครับนี่ ตัวละห้าร้อยแม่นบ่ครับได้ยินเสียหำว่าคันผู้ใดพอตัวละห้าร้อย ราราคาดีกว่าปลาอีกปิงมันบ่มีพี่น้องผมเบิ่งด้วยสภาพที่มันสูงเนาะพี่น้องเนาะอ่าบรรยากาศรอบสาเฮา โอ้ บรรยากาศรอบสาเฮาแม่นบ่จังซี่ ร้อยเศร้าครับของผมร้อยเศร้า ผู้ใดได้ตัวใหญ่เอื้อนนี่นะครับเด้อสิโดดน้ำลงไปน้ำนี่ ส่งลิงกับบ่นุ่ง โอ้ยขอขอเบิ่งนี้ได้อไอ้
นี่เลย
ใส่เปิดว่าบู๊ย
ตอนเช้าครับ
เอาโอเคขอบคุณครับขอบคุณครับร้อยเศร้า พระสิริเฮ้อเฮ้อโหอีหยังคือโหบ้านนี่ โอ้อะ
อีพอได้หยังพอ้
โอ
ตายง่ายบ่
บ่มันสิหากิโลพุ่นตีตัวนั้นน่ะ
พอใจยีหลีเด่นอ่ะพี่บุญแม่
ปลานิ่นโอ้ยปลานิ่นใหญ่ตัวนี้ไหม ตัวบักใหญ่พี่น้องผม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮาก็ได้คือกันเดี๋ยวเขาหมดท้ายทอดสดจังน้อยก่อนท้ายไปพี่น้องเบิ่งจักข้าวพี่น้องผม จี้ปลาบ่นั่น บังไฟก็มีบาดนี่ โอ้ย โอ้ยยังดีดนาวๆอยู่พี่น้องเอาไปจี้พี่น้องผม
แม่นน่ะปิ่งปลาตะเพียน
นั่นดังไฟขวาเพิ่นไปจี้จักตัวเพิ่นบ่ว่าดอก
เอาโลด
อืม
ตาตะเพียนนะพี่
บ่บ่บ่เอาตัวธรรมดานี่
คือแบบเออปลานั่นนะ
เออนี่นี่ เห็นบ่มึนครับว่าพี่น้องผมบ่ขวาบ่ได้กินเด้ นี่ล่ะพี่น้องเบิ่งเอา
คือเก่าอ่ะล่ะ
เบิ่งเอา
วายพอโหลดแล้ว
อ้าวหลุดบ่เย็นโอ้ยซ้ำบ่เว้าพี่น้องเอ้ย ซ้ำบ่เว้า ได้บ่ล่ะ ได้อยู่ ได้อยู่ขึ้นได้อยู่ขึ้นได้อยู่
กะกูก็เอามาอยู่เด้พอเอาอยู่บ่
โอ้ย ของอ่า
ผู้อยู่พุ่น
พิกัดอยู่ไสนี่น้องเจี๊ยบบ้านดอนกวางบ่
ทางแดนฮะ แมนดอนกอง
ดอนกวาง
บ้านน้องพักน้ำ
ปลาดินนาวนาวอยู่บ่ทันตาย
น้องพักน้ำบ้านดอนกอง
น้องพักน้ำแม่นบ่เขาเอื้อนน้องพักน้ำพี่น้องผม ที่น้องพักน้ำโอ้เดี๋ยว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 เบิ่งกันจุใจแน่นอนไปสักก่อนเฮา
บอกมาเอาตัวนี้เลย
ไปสิเอากิโลเท่าไหร่ครับ กิโลละห้าสิบบ่ครับโอ้ยกวางเชียเฮาพี่น้อง กวางเชียเฮาเต็มเลย จี้เลยบ่ครับนี่ นี่เอาลงไปพี่น้องให้มันดีนดีนลงไปมันอยากดีน จี้แล้วพี่น้องผม นี่พี่น้องผมเต็มเต็มเนื้อเนื้อเน้นเน้นเดี๋ยวสิท้ายทอดสวนให้เบิ้งขันกล้องบ่ฮ้อนจนเกินไป บ่ไปเอาโอเลี้ยงบ่ครับ โอ้เอามาแล้วพี่น้องผมเอามาแล้วยกมือสวดสวด วางไหนพอผู้ใหญ่ บ่ลงน้ำเพิ่นบ่ ครับผู้นำรุ่นไม้ไฟแรงพี่น้องผมแห้งซ้ำใดต้องถามใจเธอดู ครับโอ้อันนี้ของอีกเจ้าหนึ่งบ่ครับนี่ เจ้าหนึ่งอันนี้ของเจ้าเลยบ่เจ้าของสาดิพี่น้องนี่
แต่นี่ของเพิ่นนี่ของ
ฮะ ของเพิ่นมาถาเอาไปขายบ่คือยังไงเจ้าของ
เพิ่นก็ขายอยู่นี่นะไผอยากซื้อก็ขายนี่เพิ่นขายไปแล้วหลายโลแล้วเด้นี่
โอ้เนี่ย เดี๋ยวบ้ามีขอเบิ่งก่อน บ้ามีขอเบิ่งก่อนพี่น้องอยู่ทางใต้มีหยัง อันนี้ร้อยแดกๆอยู่เด้นี่บรรยากาศแบบนี้หายากพี่น้องผมอาจสิปีละเที่ยครับมันบ่แรงหลายเพิ่นก็บ่ลงเด้นี่ ปีนี้มันแรง โอ้ต้นอยู่บ่ทันตายโอ้ตะเพียนตัวนี้ อุ้ยเห็ดสมเนาะพี่น้องเนาะก้อย หายใจพะงาบพะงาบอยู่พี่น้อง
อยู่ในถุงมัน
ปลาเต้นออกกองไฟเราเด้อน่ะนะ
ในของคุณก็เต็ม
มา ปลาเต้นออกจากกองไฟเราเด้อหุ่นมันสิลงน้ำแล้ว
ไอ้มันไปซะ
เอาให้ฟัง เกี้ยว โอ้ยควรเราหลุดมาได้ยังไงเดี๋ยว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  นี่แหละพี่น้องเขาเอิ้นว่าจี้ปลาขางห่วยพี่น้องผม จี้ปลาขางสาเนาะพี่น้องเนาะ ใส่ตัวใดตัวใดตัวใดนำไปเบิ่ง อุ้ยเอาถือเทียละหลายปะนี่บ่ยัน
จะลิ้น
อ่ะ
จึกไม่บ่ไร
โอ้ยบ่าวดีเบิ่งนี่นี่สองร้อยนี่พันได้ฟรีเด้นี่ อ่าบ่ได้อีหลีพี่น้อง
หุ่นตัวหนึงเต้นดูคู่พี่หุ่นยังยังไปอยู่หุ่น
ขึ้นฮอดสิได้ใส่บ่วง โอ้ บ่วงไฟก็มี มาสวนเสียเฮฮาคักเถอะเนาะบาดอันนี้พี่น้องบาดนี่ มีฮอดบังไฟทีมงานไม่ออกก็มาชมมาเชียร์ โอ้พี่น้องผมเห็นเห็นเลยนี่ นี่พี่น้อง
ใหญ่คนมันถืออยู่ผีที่มันเช่นนุ่มอยู่ป่าน่ะมันถือ
ลงปลาบัตรละสองร้อยคันบ่ว่าแรงก็บ่ไอ้นี่เนาะครับเนาะมันฮ้อนมันใดพาพี่พาน้องมาเล่นน้ำเนาะคุณพ่อเนาะ
โอ้ยหักก็บ่หัก
อันนี้ปลาอีหยังครับนี่
แต่เพี้ยน
ตะเพียน อืม
เอานี่
ห่วยซัวสีขึ้นนี่มันก็สิเต็ม ถังพอดีตัวนี้
เพื่อจะไปเอง
เพื่ออะไรอีกว่า
ฮะ
เพื่ออะไร
เพื่อนี้เฮียใส่
พอลูกว่านเขาว่าหากินมานเด้
เทลงน้ำ
ดูพร้อม บ่มีพ่อบ่มีสนามใกล้ตีละบ้าปลาพี่น้องผม หาสนามลงบ่ได้เออเล่นเล่นปลาแล้วบาดนี้ อ่าพี่น้องผมเดี๋ยวจังเบิ่งท้ายทอดสดกันเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวจังเบิ่งท้ายทอดสดกันมวนมวนโกโก้ เขาเอิ้นว่าน้องพักน้ำว่าสั่น เดี๋ยวสิเข้าหมู่โหมดท้ายทอดสดคุยกันมวนมวนหินหินพี่น้องผมเบิ่งกันไปก่อนเบิ่งเพิ่นตึก เบิ่งเพิ่นเฮก่อนพี่น้อง บื้อเล่นน้ำ เล่นน้ำย่ำนี่ว่ามวนสิไปมวนย่ำได้พี่น้องเอ้ย คนบ่ทันมาเบิดเนาะครับเนาะเพิ่นฮอกเอาหูบัตรละสองร้อยเพิ่นก็บอกแค่ไทบ้าน บ่าวมีที่หูไปนี่ครับเพิ่นกิ้งก้างไปบอกมาส่งน้ำเด้นี่เลยหูคันสันบ่หูเด้พี่น้อง เพิ่นกิ้งก้างไป ตายแล้วปลาข่อย ห่วย <laughs> มันจังไดปลายังอยู่ทางโคกอยู่ดิพี่น้องผมพูดอ่ะเดี๋ยวมันเป็นอีหยังเดียนไปเบิ่งกันนะ ว่าโอ้จะเงิดคักเลยเถอะอ้าพี่น้องผม ปลาอยู่ในป่า ปลาอยู่ในป่าพี่น้อง บ่ทันได้เอาออก จี้จี้ให้แน่
แท้ไม่อีกแล้ว
เออกินหน่อยๆก็เอา เออเอาครับของผู้ใดก็เบิ่งเอา โอ้ยพี่น้องผม ปลายังไงยังมาอยู่ในป่าพี่น้อง ปลาอยู่ในป่าพี่น้องผมเบิ่งเอาเด้อปฏิว่าว่าวมีบ่พวนมันก็สิบ่ได้อ้อยเขาเอาบ่แนวนี่ เฮ้ยพี่น้องสิบ่ได้อ้อยเขาเอาขึ้นหนูนี่บ่ นี่พี่น้องผม เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ จังไดมันจังสิมาอยู่ในป่าได้
ไม่แล้ว เอาไอ้นี่เสียบเนี่ยคือบ่มี
ฮะ มาอีกแล้วพี่น้องผม ดึกลงไปพี่น้อง ดึกลงไป
เสียบยังไง
ดึกลงไปสุกแล้วสุกแล้วสุกแล้ว สุกแล้วสุกแล้ว
ของพ่อ
เอามาอีกละ กิน อืมปิ้งพอดีสุกเลย
มันใหม่ เผาเผาเผาปลาเผา
พอดีกินพอดี <laughs> พอดีกินนะครับเนาะ
เมืองเมืองใหญ่ไป
จี้ จี้เจ็บดูว่าสันข้าเจ้าว่าพี่น้อง
เย็บดู โอ้ยพอดีพอดี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวว่ามีสีท้ายทอดสดให้เบิ่งให้กล้องเย็นก้อนนี้ก้อนพี่น้องแบบนี้เปิดแฟลชก็บ่ได้
นี่นี่
อันตรายเฮ้ยใส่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  เบิ่งแน่ไอ้ โอ้พี่น้อง ปลาสานี่มาหลายเถอะ โอ้
ปลาขาวหัวหัวแข็ง
ปลาขาวหัวแข็งบ่ครับผม
ครับผม
สองสองร้อยนี่ปานได้ฟรีได้พี่น้องผมว่า คันถือบาทละซ้ำนี่แม่ครับสิบบาทครับนวลมันว่าสิเป็นจักตัวนี่บาทละสิบตัวสิบบาทได้ร้อยตัว ทางพุ่นไปยังไหนทางพุ่น อ่าบาทละหลายปานนี้เหมือนกัน
ปลาขาวใส
ฮะ ว่า
น้ำนี่ค่ะคืนอยู่ตัวเหรียญอยู่นี่ ใครดิ
เอาไปเอาไปขายเป็นสร้างเด้อปลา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 อย่างนี้
ปลาเปิ้งปลาเทโพ
โอ้
ปลาปึ้ง
โอ้คือ
แม่น
คือที่เอาไปขายนี่สาหน่วยนี่บ่นี่
นี่ก็มี นี่พ่อเขาหัว อยู่หน้าก็มีอยู่หุ่นก็มีสามบ่อ
โอ้พอปล่อยอยู่ครับพอปล่อยโอ้ขัดปล่อยเราสร้างไร่ได้ขนาดนี้มันพอเห็ดอยู่เด้นี่ เอาเจ็บปลาน้ำกันพี่น้องผมเจ็บปลาน้ำกัน
ตอนมีตลาด
เจ็บปลาน้ำกัน
ใหม่ๆสดๆร้อนๆ
ใหม่ๆสดๆครับจี้ไปเนี่ย เล่นแน่มวนแน่ครับพี่น้องผม น่าสนใจพี่น้องตัวนี้ ดินนาวๆอยู่ โอ้ยอยากได้ตัวทอเข้าวงนี่มึงแน่เนาะ
เอาว่างลงเขาจะไปใส่ควง
คุณนะดินดงเดียงดงเดียงอยู่พี่น้องผมเบิ่งกันเบิ่งกัน
นุ่นจันทร์บ่ใหญ่เหรอ
หมานพี่น้องผมหมานหมานกันแนวนี่คุณนะ ซิดออกห้าออกมา มีแตะปลาพี่น้องผม ได้ได้แนวได้ได้แนวผู้คนอยู่เนาะครับเนาะ
ได้แม่ทุกคนอยู่ครับผมมื้อนี้มา
ครับ
ล้างเล่นน้ำ
ต่างเล่นน้ำเนาะครับเนาะบ้ามีก็สีโดดน้ำอยู่บ่ได้บ่ได้ฮ้อน ครับ
กาแฟ
ค่อยค่อยตึกแหเก่งเถอะดิกลางมันมึงกึ่งเด้ <laughs> ครับ เอานี่จี้พี่น้องผมจี้เห็นเห็น โอ้เพิ่นตึกหมานพี่น้องบาทหนึ่งเจ็ดแปดตัวนี่บ่ธรรมดาบาทหนึ่งเจ็ดแปดตัวบ่ธรรมดา แม่นสร้างรายได้คือขี้ไร่มันก็ติสี่ห้าร้อยตัวคนอยู่เด้นี่ ถือว่าคุ้มพี่น้องมื้อนี้ได้เล่นน้ำพร้อมได้ปลาไปกิน โอ้ เบิ่งเพิ่นสิเอาขึ้นพี่น้องผมเบิ่งเพิ่นสิเอาขึ้น ฮะ ผู้ใหญ่บ้านบ่ฮู้ครับเห็นแต่ผู้ซอยเราดองแดงดองแดงอยู่ไปไสล่ะ พุ่นผู้ซอยยืนอยู่พุ่น เฮ้ พี่น้องผมเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนสิปิดคลิปเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณทุกไหลทุกซับทุกการติดการตามมาเด้อเก้าพี่น้องผมจากหัวใจทีมงานอีสานบ้านของพี่น้องผม ขอบคุณเด้อพี่น้องเด้อพอกันคลิปหน้าเดี๋ยวว่ามีสิเข้าโหมดท้ายทอดสดแล้วพี่น้องบาดแบบนี้มันต้องท้ายทอดสดพี่น้องผมจ้าจะหากผู้ใดอยากให้บ้ามีลงน้ำอดใจสักครู่พี่น้องผมลงแท้ห้อนปานนี่ เดี๋ยวให้เพิ่นตึกอยู่ไกลๆก่อนสิลงไปงุ่มน้ำเพิ่นขาตั้งกล้องบ่ได้เอามานี่ละประเด็นสำคัญ สิได้ไปเปลี่ยนส่ง สิได้ไปฮะ เดี๋ยวผมสิเอาขาตั้งกล้องมา เอามาตั้งไว้ลงน้ำกันมวนๆรวด เดี๋ยวสิเบิ่งผู้นี้เพิ่นตึกพี่น้อง เป็นจังใดพี่น้องผม พอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อเข้าโหมดท้ายทอดสดพี่น้องถือว่า บ่ถือเนาะครับเนาะบ่ถือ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 บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเพิ่นห้าวขึ้นมา โอ้ยเบิ่งยามใดก็มีความสุขยามนั้นพี่น้องเอ้ย เบิ่งบรรยากาศแนวนี้แดดร้อนๆมันสิกว่าร้อยองศาแนวนี้ เบิ่งยามใดก็มีความสุขยามนั้นพี่น้องผม สุขอีกแล้วพี่น้อง สุขอีกแล้ว สุขแล้วครับ เอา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 สุกอีกแล้วกิน
พูดที่ให้หมูกิน พูดที่ให้หมูกินก็
สุกอีกแล้ว
เบิ่งผู้
มีแบบ
เนี่ย
กินนี่
ว่ากินเลยกินเลย สุกก็บ่สุกเดี๋ยวเปิดเบิ่ง โอ้
โอ้
อุ้ย อุ้ยเบิ่งเอาพี่น้องคุณนะ
ปลาไข่ย่างดี
เอาไปให้แม่ยายแกะให้ไป ไปไปพี่น้องถ่ายทอดสดก่อนบาทที่นี่ซ้ำนี่เนาะพี่น้องเนาะ เฮ้